คลิปนี้นะครับ ใครที่อยากรู้ถึงอัตราการกินน้ำมันของ Ford Ranger Raptor ใหม่ เรามีคำตอบมาให้แบบคร่าวๆ ข้อมูลนี้ก็เป็นแหล่งข่าวมาจากต่างประเทศนะครับ โดยทาง Ford เองนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยถึงตัวเลขการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับ Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นี้นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางทีมวิศวกรที่ได้ทดลองขับ Ford Ranger Raptor ตัวนี้ทดสอบนะฮะ บนถนนสาธารณะในระหว่างการพัฒนาและทดสอบนะครับ ก็ได้บอกว่า อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร บนถนนเปิด แต่ก็มีความคิดเห็นแย้งมานะครับ บางคนก็บอกว่ามันอาจจะลงไปถึง สิบหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็เป็นได้ แต่เมื่อเราเอา สิบเอ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ มาแปลงเป็นกี่โลลิตรแล้วมันก็จะตก เก้า โลลิตร ส่วน สิบสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จะตกอยู่ที่ แปด โลลิตร และ สิบหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จะตกอยู่ที่ หก โลลิตร โดยแหล่งข่าวในต่างประเทศนะครับ ก็บอกว่าดูแล้วก็ถือว่ามากกว่าการประหยัดเชื้อเพลิงในโลกแห่งความเป็นจริงราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจ้า Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นี้นะฮะ อาจจะมีอัตราการกินน้ำมันมากกว่านี้ก็เป็นได้ แต่เมื่อเทียบกับ Ford Ranger Raptor ตัวเก่านะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ สี่ สูบนั้น ที่ต่างประเทศได้ทดลองเอาไว้นะฮะ มีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ หรือประมาณ สิบ โลลิตรนั่นเอง และนี่ก็เป็นข่าวของอัตราการกินน้ำมันของ Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นะครับ ซึ่งทาง Ford เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยตัวเลขนะฮะว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คนที่ออกมาพูดเองนั้นก็คือวิศวกรนะครับที่ได้ขับทดสอบเจ้า Ford Ranger Raptor ตัวนี้แล้วนะฮะ ก็ได้ออกมาบอกว่ามันอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะ และนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับ Ford Ranger Raptor นะครับ เกี่ยวกับอัตราการกินน้ำมันหรืออัตราการสิ้นเปลืองนะฮะว่าได้กี่โลลิตร สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ